สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dark Souls สอง part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมือง Dragon Shire นะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยครับ ดูซิว่าเราจะไปกันยังไง แนะนำนะครับว่าเมืองนี้ให้วิ่งผ่าน monster ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจมันครับ แต่ผมวิ่งผิดทาง <laughs> เออวะ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น โอเค ให้เราวิ่งผ่านไปเลยนะครับ เราไม่ต้องสนใจมัน let's go โอเค ไป ไปเรื่อยๆ นะครับ มันใครมันทำอะไรวะ เดินมา เดินมาอีหนูน้อย เดินมา อย่า หลบ แล้วก็รีบมาเปิดประตูนะครับ หลังจากที่ล่อมาฝั่งนี้แล้ว อืม โอเค รอดมาได้ครับ วุดวิดมันตัวใหญ่มันเข้าไม่ได้ นะครับ รอดสบาย โอเค ถึงตรงนี้จะมีกองทัพข้างหน้ารอเราอยู่นะครับ เป็นด่านๆไปเลย ด่านๆไปเลยนะครับ เป็นหลบให้ดีนะครับ มันไวครับไปสองตัวนี้ ทำอะไรวะ โอ้โห ไม่น่าถาม ไม่น่าถาม ไม่น่าถามเลย ไม่น่าถาม อือหือ อือหือ ไว ไวเหรอ ไวเหรอ โดดหลบครับ แล้วก็ เตรียม Homeward Bone ไว้นะครับ วิ่งมาเลยครับ ไม่ต้องสนใจมัน โอเค วิ่งมาคุยกับมังกรตัวนี้นะครับ ที่เป็น เอ็น พี ซี คุยไปเรื่อยๆครับ จนได้ไอเทมแล้วก็วาร์ปกลับ นะครับ จบ คือด่านนี้จบ จบแล้ว ไม่มีอะไร ใครจะสู้ก็สู้ได้นะครับ ไอ้ห่านี่ สู้ สู้ลำบากครับ ลำบากมากด้วย นะฮะ มาถึงก็นั่งครับ แล้วผมก็จะ travel ไปที่ อ่า เมือง เมืองไหนวะ เมืองเริ่มแรกของเรา เมืองที่สองสิ นะ นี่ ถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ที่นี่แหละ โอเค ไป <laughs> หลงน้ำลืมนะครับ โอเค let's go ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้ แต่ก็คงจะยังไม่หมดสำหรับ Dark Souls ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกจุดลับต่างๆที่ผมพอจะรู้นะครับ มันมีอะไรบ้าง เอาว้าวชิบหาย มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หัวดี หัวดี เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย โอเค หลับอยู่ ปลุก ปลุกสิ ปลุกสิ เก็บ เรายังไม่เคยมาตรงนี้เลยนะครับ โอเค เปิดไป ตรงนี้จะมีแหวนรีเจนเลือดอยู่ด้วยนะครับ หนึ่งวงนะครับ โอเค แล้วก็ทอชสามอันด้วยกันนะครับ อันละประมาณห้านาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ King Ring นะครับ ใส่อยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค เราเปลี่ยนเป็นแหวน Regeneration หรือเปล่า อ่านอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้ ใส่แล้วนะครับ โอเค แต่จะเจอบอนไฟอยู่ในนี้ครับ ข้างในหนึ่งอันด้วยกันนะครับ มันก็มีอันเดียวแหละครับ โอเค จุดนะครับ แล้วก็ไปเลย let's go มาถึงต้นไม้ต้นนี้นะครับ อืม หลังจากที่เราได้ไอเทมจากเจ้ามังกรยักษ์ของเมืองดราก้อนชายไปแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าวาร์ปที่เป็นลาใจแอนอย่างนี้ได้นะครับ เข้าไปเลย yeah วาร์ปเข้าไปครับ อืม เราจะทำการเข้าไปในความทรงจำของมันกันนะครับ ดูซิข้างในมีอะไร โอเค มาแล้ว ไม่มีบอนไฟนะครับ ในนี้ไม่มีบอนไฟนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้ให้เรารีบวิ่งนะครับ รีบวิ่งไปเลยครับ ก่อนที่ไอ้ยักษ์มันจะหันมาหวดเราครับ แล้วก็ลาว แล้วก็มีอุกกาบาตตกด้วยนะครับ แต่แต่แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เฮ้ยชิบหายแล้ว ลบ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  กินก่อน อุ้ย โอ้โห ชิบหาย ลบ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  โอ้โห โอ้ my god ดูดาบมันดิคุณ แม่งใหญ่มาก โอเค รอบนี้เป็นรอบแบบเทสให้ดูนะครับว่าความโหดของมันมีขนาดไหนกันแน่นะครับ เปล่าครับ มาจะมาฆ่ามันเลยแต่ตาย แถแถ <laughs> โอเค แล้วก็ลุยกันต่อ สคิปไป รอบนี้แหละไม่ให้พลาดแล้ว มา เราเล่นเร็วนะครับ เราเน้นเร็ว เน้นจบนะครับ ของเขิงนี่ถ้าไม่สำคัญผมจะไม่เลี้ยวไปเก็บนะ ผมจะรีบไปเลย วิ่งมาแบบชิดขวานะครับ ชิดขวาไว้ พลวาด้านซ้ายนี่เขาจะตกมาเรื่อยๆนะครับ อืมเฮ้ย มันเห็นเรา แต่เราไม่เห็นมัน มันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน มันยังไง ตี ตี มาเราต้องอยู่ข้างหน้าเลยครับ เหมือนเหมือนตัวเก่าเลยครับ อยู่ข้างหน้าไว้แล้วก็เดินสวนมันนะครับ ตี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 แล้วออกมาข้างหน้าครับ มาเรามันตีแล้วก็ออกไปข้างๆครับ แล้วก็ ตีตีตีสวน ยักษ์โง่ยักษ์โง่ครับ ไอ้ยักษ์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  อือหือไอ้ยักษ์ อืมอืมจะเหยียบตามเหรอ จะเหยียบตามเหรอ ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ทิ้งเหอะไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ หุ้ยโอ้โหเต็มเต็ม อือหือสองทีด้วยวะ มามา อืมยังไงยังไงอีกทีเดียว โป๊ะอืม ต่อไข่ดาวนะครับโอเคผ่านละ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแผนสู้ก็แผนเดิมเลยนะแต่ต้องระวังพวก นี่นะไอ้ลูกไฟที่มันตกลงมาเงี้ยฮะ อาณาเขตมันกว้างกว่ามากๆนะครับ โอเคขึ้นมาตรงนี้จะมีไอเทมอยู่หนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเป็น <laughs> ไฟซีดนะครับเอาไว้อัปเกรดถุงมือไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งใครเล่นสายเวทพวก Pyromancy อย่างเงี้ยควรเก็บไว้อ่าแล้วก็จบแล้วแล้วก็มาตรงนี้ครับ เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ได้ Soul of a Giant มา โอเค เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ทีหนึ่งเพื่อวาร์ปกลับที่เดิมนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับแหม ง่ายมากๆใครบอกว่ายากก็เถอะโคตรง่ายนะครับแล้วประตูมันก็ปิด ซึ่งเราก็ไม่สนใจมันแล้วนะครับโอเค แล้วก็ travel ไปที่ อ่าที่ไหนวะ นี่ครับ ผมจำชื่อด่านไม่ได้แล้วกัน จำไม่ได้อ่ะเออคุณอ่านเอาเองแล้วกันนะ โอเคให้เรามาที่ King Gate นะครับไป let's go King Gate yeah ตรงนี้นะครับให้เรากินไปเลยครับ นี่กินไปเลย มายัดยัดเลยครับ แล้วก็ของที่เอาไว้ฮิวอะไรทั้งหลายเราเตรียมพร้อมเต็มที่ เพราะเราต้องบู๊แบบเต็มพิกัดกันแล้วนะครับเพราะนี่เป็นด่านสุดท้ายแล้ว นะ Divine Blessing มาลุย มาเลยครับอ่ามีคนให้ Summon Sign ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียกเขาเลย เย่ อ้าวเขาไม่มานะครับ เฟลนั่นเอง เราก็เดินออกไปเลยครับไม่เป็นไร เราไปบู๊ได้อยู่แล้ว แต่เราจะลืมใส่แหวนคิงลิงไม่ได้นะครับถ้าจะเปิดประตูใหญ่นี้ ให้เราสังเกตตรงกลางนะครับถ้ามันเริ่มขยับแล้วเมื่อไหร่เราก็สามารถเปลี่ยนกลับได้เลยนะครับ เปลี่ยนกลับเลย เป็น แบบนี้นะครับ Ring of Bidding นะครับ เราต้องใช้นะครับเพราะว่าบอสตัวสุดท้ายเนี่ยพลังของมันโกงมากนะครับ ไปเลย อย่าไปกลัวนะครับ เส้นทางนักรบมันช่างยาวไกลเหลือเกินนะครับ ไกลจริงๆ ไกลสุดลูกหูลูกตา นะครับ ผมว่ามันน่าจะจบ part นี้แหละนะ เพราะว่านี่ก็เป็นประตูสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้เล่นกัน ไม่ใช่ดิ ผมได้เล่นคนเดียวดิ <laughs> ที่ผมจะได้เล่นนะครับ ประตูสุดท้ายแล้ว โอเค ตรงนี้มี summon sign ด้วยนะครับ นี่เลย เรียกมาหนึ่งคน คนเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง พอหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ก็เข้าเลยครับ รอช้าอยู่ใหญ่แล้ว โอ้ มีบอสสองตัวนะครับ ในคราวเดียวกัน นี่มันสองลุมสองนี่หว่านะครับ มัน มันมาเล็งเราก่อนเลยวะ อุ้ย โอ้โห ชิบหาย ไปเล็งมัน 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 ไป อย่า โอ้โห อุ้ย โอ้โห มันเล็ง ตี ตี โอ้ย ชิบหายแล้ว มันลุม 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 กินเลย กินเลย ต้องกินเลย อย่างงี้ ต้องกินเลยครับ ไม่กินมันก็อยู่ไม่ได้ครับ อ่ะ มาเลย ไอ้น้อง เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย อื้อหือ มา มา โอ้โห เร็ว มันเร็วมาก มันเร็วมาก เกิดขึ้นเร็วมากหมอ อีกิน กิน มันโจมตีแต่เราอะ ทำไมวะ อืม มันก็ตีไม่เข้าเลยนะคู่หูเราเนี่ย อย่า อย่า นี่ก็ตีกูจัง เป็นไรกูนักหนา เดี๋ยวกูก็กิ้งตก อย่า อย่านะมึง อย่านะมึง มาเลย เพื่อนกูหลอยหลังอยู่ ตี ตีโดน ตีโดนใครเขามั่ง โอ้โห แล้วแรงมาก สองขวดเลยครับ สองขวดเลยอย่างเงี้ย อุ้ย โอ้โห ลูกหลงว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โห โคตรหนักอะ หนักมาก กิน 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 ใจเย็น โอ้โห ชิบหาย หลบไม่ได้ว่ะ หลบได้นี่ว่ะ เอ้า แล้วทำไมตีไม่โดน ขอหวด ขอหวด มึงจะหลบอะไร ระแวงใคร ระแวงใคร ระแวงกูนี่ หืม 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 มา มา คนละคู่ คนละคู่ คนละ เอ้า ชิบหาย เล็งกู เล็ง เล็งกู เล็งกู หู ชิบหายแล้วโว้ย อย่า ใจเย็น กินก่อน อ่า เออ เฮ้ย มันรุนแรงอย่างนี้เลยเหรอฮะ มากี่รอบกี่รอบก็ต้องเสียเวลาตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนี่ย นะ กินแม่งเข้าไป มา วิโอ้โห มีคนใช้ summon sign ครับ ลุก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 เร็วลุกเร็วลุกเร็วลุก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 เร็วลุกเร็ว เราต้องลุกแล้ว เราต้องลุกแล้ว เดี๋ยวโดนคนแย่งนะครับ โอเค summon sign เอ้า ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เขา เขาไปเร็วมากครับ เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย มีคนให้เรียกแล้วเว้ย มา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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปนะเว้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่า <laughs> โอ้ลุ้นว่ะ มา มาเลย นาย เชื่อใจนายว่านายจะอยู่กับเราตลอดไป อีเขาลุกมาแล้ว โอ้โหลบ หอกว่ะ ชิดเข้ โหดมาก โหดหรือเปล่า โหดหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ กูใช้เนี่ย ใช้เนี่ยแหละ นี่ไง นี่ไง คนนี้เลยนะครับ นี่ ไงล่ะ เขาวิ่งไปแล้วเขาก็ summon sign นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปเลยดีกว่า ไป ไปกันเลยนะครับ เปิด แล้วก็เปลี่ยน นะครับ โอเค <laughs> ให้มันรำมวยจีนเล่นไป อ่ะ ประตูเปิด นี่ก็เปิดช้าจัง เดี๋ยวเขาก็รอไม่ได้เขาก็ออกไปหรอก มา ตามมาคู่หู เราไปกันแค่สองคน Thorn of One คืออะไรอะ เราไม่สนใจ เราจะไปฆ่ามันอย่างเดียว เราจะไปแก้แค้นมันนะครับ ไป ดูถ้าวิ่งไปวิ่งมา <laughs> วิ่ง แล้ววิ่งตกดีขำเลยนะ แหม แล้วเสีย humanity มาเร็ว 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 ตามเรามา เร็ว <laughs> เขาตามมาหรือเปล่าวะ ตามมาดีกว่า โอเค ไป let's go let's go let's move อืม ยังเรายังโชคดีนะ ที่มีคนให้ summon sign เรียกครับ โอเค เข้าเลย let's go เขาดาบใส่ไฟแล้วครับ มา เราจะหลบให้พิ้ว หลบให้พิ้ว หลบให้พิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น มันหนักกันจังวะเอ้ย โอ้โห ดีว่ะ มีคนมาแทงให้เรานะครับ ตี ตีเข่า ตีเข่า ตีเข้าไปเข่า ไม่ได้ตีเข่าใส่เรา เราตีเข่ามันนะครับ ตี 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 หนักเว้ย หนักเว้ย เอาตีไม่โดนใครเลย เอาชิบหายแล้ว ไอ้นี่ก็แทงกูจ้าง โป้ง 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 กิน เอา กินผิดอัน ชิบหายแล้ว เขาไปช่วยเพื่อน เขาไปช่วยเพื่อนเร็ว ตี เอาโดนโล่ ชิบหาย กินอะไรหน่อยไหม เป็นสายแทงที่ดี สายแทง สายแทงที่ดี สายแทงที่ เอาชิบหาย มันชาร์จ มันชาร์จ เฮ้ย ผมไม่ได้ชาร์จนี่มันเอาอะไรใส่ฟ้าใส่ดาบ เอ้า นี่ก็ตีจัง มา พลัง นี่มันบอลเกงกี่หรือเปล่า นี่ก็เลงกูอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลย อย่างเดียว เอาตีลังกา ตีลังกา อีกคนก็สายฟ้า อ๋อ ว่าแล้วทำไมถึงชื่อว่า Throne of One Throne of One One เหรอ One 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 ใช่ไหม เลงใครวะ เลง เอ็น พี ซี นี่วะ ชิบหาย นี่ก็ท่าเยอะ ท่าเยอะ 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 ท่า ท่าเยอะ ท่าเยอะนัก ท่าเยอะนัก เฮ้ ขอบคุณครับ โอเค ได้โซทั้งสองอันนี้มานะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ถ้าใครอยากที่เล่น อยากที่จะเล่นโหมด เอ็น จี บวกนะครับ เราให้เราเก็บไว้ เอ็น จี บวกคืออะไร ก็คือเป็น อ้าว อธิบายต่อเลยครับ ก็คือเป็นโหมดที่เราเล่นใหม่เลยครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเล่นใหม่นะครับ แต่กุญแจทั้งหมดจะหายไปนะครับ แต่ของก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ บวกอะไรอยู่เหมือนเดิมครับ ยกเว้นสิ่งของที่เป็นกุญแจนะครับ ที่ไว้สำหรับเปิดประตูครับ ไม่อยู่แล้วครับ หายนะครับ ส่วนโซ่พวกนี้ที่ผมบอกให้เก็บไว้ก็คืออะไร ก็คือให้เราเก็บไว้นะครับ เผื่อเราจะอยากได้ชุดมันไง อ่า เราก็จะได้ชุดของบอสมานะครับ ไม่ดูแล้ว ฆ่ามึงเลยแล้วกัน มา let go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  เอ้า มันยังไม่ไปกันอีกแล้ววะ เพื่อนกูยังไม่ไป let go let go ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหาย ชิบหาย โคตรแรง โคตรแรงเลยว่ะ โคตรแรงเลยว่ะ โคตรแรง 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 โคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ย กิน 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 อยู่ไม่ได้ กิน ต้องกิน โอเค เรารอดได้นะครับ เพราะมีของฮิวนั่นเอง กิน กิน นี่ก็กิ้งใส่นะครับ โดยการอยากทำลายก็ต้องกิ้งใส่ กิ้งใส่ครับ โอเค มันหายไปแล้ว เอ้า เพื่อนตาย ชิบหาย แม่ง ฆ่าเพื่อนกู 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 เพื่อนกู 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 ชิบหายแล้ว เพื่อนกู เพื่อนกู อย่า โอ้โห โคตรแรง เดี๋ยว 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 หลบ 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 แป๊บ หลบแป๊บ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ไงผมขอโทษ ก็ทำลายมันทำลายมัน โอ้โหเอากูอีกแล้ว กูอย่างเดียว กู กูกิน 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 มันตีแรงมากเลยคุณเอ้ย ตี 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 ไงวะ ไงวะ จะเรียกใหม่ใช่ปะล่ะ กูจะได้ทำลาย โอ้โห มันอยู่ข้างนอก อ๋อ ตรงนี้ก็มี ทึบฟุบ อ่า หายปะวะ หายนี่วะ ตี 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 ชิบหาย ตี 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 หนีเลยแล้วกัน หนีก่อน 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 ชิบหาย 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 Divine Blessing ดิ เป้ง เรือเต็มนะครับ โอเค let's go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  แล้วเดินช้าอย่างวะ ตี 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 ทีเดียว just one more อืม อืม just one more เช็ดเค ชนะแล้วครับ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ทำให้เราจบเกม ขอบคุณมาก thank you teacher นะครับ อื้อหือ ว่าไปนั่นนะครับ ต้องขอบคุณคุณคนนี้จริงๆนะครับ ที่ทำให้เราเล่นจนจบนะครับ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ thank you very much นะครับ very much very much นะครับ โอเค แล้วก็ กินกินกิน เพื่อความหล่อของตัวเองนะครับ อาวุธไม่ใส่เว้ย ไม่ใส่ เสื้อเสื้อไม่ใส่ทั้งนั้นอ่ะ เออ อย่างนี้แหละ นะครับ แล้วเราก็จะใส่ชุดนี้ขึ้นบัลลังก์ <laughs> โอ้ เป็นชุดที่มึงไม่น่าจะชนะเราเดินขึ้นบัลลังก์มาได้ จบจนได้นะครับ Dark Souls สอง โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะ แหม สิบเอ็ด part นะครับ โอเค Dark Souls สอง นี่สำหรับเกมนี้นะ ผมขอให้ ห้า ดาวเลยนะครับ ในเรื่องของ Death Simulator แบบโจ่งแจ้งชัดเจน จริงจังชีวิตจริงจริงๆนะ <laughs> จะจอจาแรงนะ โอเค เราก็เดินขึ้นบัลลังก์ไปนะครับ มีกล้าม มันกำยำแล้วหัวเห็ดอันทรงพลังนะครับ โอเค ประตูจงเปิดออก กว่าจะเล่นจบนะครับ สิบ part ด้วยกันนะฮะ ที่จริงต้องมี สิบสอง part นะครับ สิบสาม สินะครับ จะมีอยู่ สอง part ที่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ผมผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ก็ อ่า เลยไม่ถ่ายแล้วกัน อะไรวะ อ้าว เน็ตหลุด <laughs> โอเค เดินหลุดก็ไม่เป็นไรแล้ว แล้วก็ได้จบอยู่ดี นะฮะ
If you are the
อืม ดูหน้ามัน <laughs> หน้าแม่งไม่น่าขึ้นบัลลังก์ได้อะแล้วทรงผมแม่ง หัวเห็ด แต่เป็นชายที่กำยำมากไหล่กว้างด้วยนะ แต่หน้ามันไม่น่าจะเหมาะกับร่างกายแบบนี้ <laughs> น่าจะเป็นเด็กติดเกมเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ย เกมนี้ part นี้ จบแค่นี้นะครับ